ทุกขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อขอบคุณคณะกรรมการนะครับ
หนึ่งชัยโย เย้ ได้กลับมาเล่นอีกปีหนึ่งพ่อ
ดีใจ เรามาอีกแล้วนะวอนเนาะ
เออดีใจนะฮะ
ดีใจสิ
ปีหน้าปีหน้ามาอีก
ปีหน้ามาอีกแล้ว
เออ
เออโธ่
เอาแกเป็นอะไรผมดีใจกันสองคนแกเป็นอะไรเนี่ย
แหมนาหลานดีใจกันกระโดดโลดเต้น
อ้าว
ไอ้ที่เขาหานะมึงรู้หรือเปล่าเพราะอะไร
เขาชอบเหรอ
เพราะอะไรอ่ะ
ชอบเอี้ยแล้วละสอนรามติด
แกนี่มาโถ
ขอบคุณพี่มโนดฟิล์ม
ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นแซวกันเล่นเขาชอบ
เขาตั้งเขาตั้งใจทุกปีเนี่ยเขาบอกว่า
ทุกปีครับผม
ก็เมื่อกี้เป็นพี่อะไรนะ
คุณพี่มโนดฟิล์ม
เออนั่นเนี่ยเขามา
กรรมการวัดด้วย
นั่นแหละเขามาบอกแล้วแต่ยนเราจะหากันจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง
ได้
ไม่ต้องกลัวแล้วพี่มโนดพี่ต้องได้หาผมเรื่อยๆไป
ทำไมอ่ะ
เออ
ถึงพ่อมยนมาไม่ได้ผมก็จะเอารูปมา
คือ
เนี่ยคิดดีแล้วไอ้ลูกเวร
เขายังไม่ตาย
ข้าพเจ้าเอง
อ่า
พระโอรสเสด็จพ่อทรงรักและโปรดปรานส่งมาเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนข้าพเจ้าเหมวัต อะไรล่ะ
เปล่า หรือว่าจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว
เอ๊ะ พระโอรสเหมวัต
เตมวัด
เห็นมาว่าเขาจะ
เสด็จพ่อรับสั่งว่าหากลูกเรียนสำเร็จแล้วรีบกลับพระราชวังด่วนเลย
เออ
นี่อายุย่างยี่สิบแล้ว
ยี่สิบแล้ว
เห็นทีว่าจะต้องกลับพระราชวังวันนี้ซะแล้วล่ะ
ว่า ไอ้บอลเนี่ย
โอ้ ทำไมอ่ะ
มึงเล่นกันหน้าไป
เอาเนี่ยพ่อไปไหนแล้ว
กูเครียดใกล้ยี่สิบเอ็ดนี่เหลือเกิน โอ้มึงย่างทุกวัน
ก็ เออเขาอายุเพิ่งยี่สิบเอ็ดเต็มปะโถ ไม่ต้องใครครับผมพรเทพรับรางวัลด้วยครับผม
ไอ้เด็ก ไอ้เด็ก
ใจหายเลยนึกว่าจะลุกกลับบ้าน
เขาจะเครียดไอ้เรื่องมึงอายุยี่สิบเดียว
ขอบพระคุณนะครับ
เขามาให้รางวัลครับผมขอบพระคุณครับผมไม่ร่ำรวยร่ำรวย
อ่าฮะ เนี่ยกากหมูเนี่ยชอบชอบ
ครับผม ขอบคุณพระคุณมากครับ
ทานกากหมูแล้วมันจะลดไขมันในตัว่
พ่อ นี แฟนคลับแกเนี่ยโอ้แฟนคลับแกมีทุกวัยเลยเว้ยพ่อ
นี่เนี่ยน่ารักเลยเนี่ยเอาเกียบมาให้ด้วย
ไม่ต้องห่วง
ขอบใจนะลูกนะเขาชอบลูกเขาชอบ <laughs> พรหมยนต์ชอบลูกเขาเกียบมาก
ไอ้บอล
อะไรอีกล่ะ
มึงเชื่อไหมกูได้ข้าวเกรียบวาบเดียวไม่เคยได้เต็มสักทีเลย
ไม่เคยได้เต็มแผ่นเลย
ทุกงานเลย
เพราะอะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวมันทุบมั่งเดี๋ยวมันนั่งทับมั่ง
โอ้โห
เออกลับไปถึงบ้านเมียกูก็ถาม แต่ยนแกซื้อข้าวเกรียบป่นที่ไหนมาเนี่ย อ้าวเฮ้ย
มี
คือ เฮ้ย
เทพ
องค์องค์ลง
อะไร
เทพ
ทำไม
มึงจำกูได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะ แหมพี่นี่ก็
เอาไป
กำลัง
เร็วๆเข้าก็จะไปหาเชนิสา
อ๋อ
เชธิดาที่ไหนแล้ว
สุรัตน์วดี
ตุละ
พี่ก็ คอยกระซิบบ้างสิเพราะเรื่องนี้เราไม่ได้เล่นมาเจ็ดปีแล้ว
โอ้
นะครับก็ลืมไปบ้างขอประทานอภัยแต่รับรองเต็มที่
โอ้ ที่แรกนะ ที่แรกนะ สุรวดีเนี่ยเขาชื่อเชนิสาจริงๆ
ก็ใช่น่ะสิ
เขาเพิ่งมาทำบัตรเปลี่ยนชื่อมา
เขาไม่ได้เปลี่ยนหรอกพ่อเขาผิดเอง
ทำไม
พี่ไปหาสุรบดี
เอาอย่างนี้แล้ว สุรวดีทำไมไม่
แต่ฉันไม่ยอมบอกกับเขา
เพราะอะไร
ว่าเราเป็นราชโอรส
เพราะอะไร
เพราะหนึ่งประเด็นละอยากจะรู้ว่าใจนางรักเราจริงหรือเปล่าหากแม้เราไม่ใช่ขัตติยราชเธอจะรักเราอยู่หรือเปล่า
ลองใจดู
แต่สัญญากันไว้ว่ากินไหนกินด้วยนอนไหนนอนด้วยตายไหนก็จะตายด้วยกัน
สัญญากันไว้
สัญญากันไว้
วันนี้จะกลับบ้านกลับเมือง
แน่นอน
ไปสั่งนางเสียว่าเราจะต้องกลับบ้านกลับเมืองแล้วมีโอกาสค่อยกลับมาพบกันใหม่
จะไปลำลาเงยคนรัก เอย ต้องจากกัน ไปแสนไกล เร็วๆเข้า
พระเจ้าข่าพระองค์ท่านรีบไปลาคนรัก แล้วค่อยกลับเมืองใช่ไหมพ่อ
ใช่
ขอกราบขอบพระคุณ ทุกทุกท่าน ที่เมตตา กับลูกหลาน ไวเร็วๆเข้าสายแล้ว
ไปไวๆพ่อรีบ
ไอ้บอล
อะไรอีกล่ะ
ไม่ต้องรีบหรอก
ทำไมอ่ะ
เขาลำอีกแล้วนะ
แล้วไหนเขาบอกว่าให้ไปไวๆรีบ
อ๋อไวจะปากกันสิ ขอบคุณนะครับที่มีของขวัญรางวัลน้ำใจมอบให้กับผู้นำทีมงาน
ครับผม ครับ
พระเอกนักกลอนพรเทพพรทวีและศิลปินในทีมงานทุกคนนะครับ
ครับผม
ขอกราบขอบคุณ พี่น้องทุกท่านทุกสถานที่ทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัด
ใช่
ทุกหมู่บ้าน
ครับ
ที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจกับลิเกลูกหลานคนเดิมของท่านพรเทพพรทวีครับท่าน
ครับผม
วันพรุ่งนี้เราอยู่กันที่วัดม่วงนะฮะโพสังโฆค่ายบางระจันสิงห์บุรีนะฮะ
ใกล้ๆบ้านพรเทพครับ
วันนี้วัดนี้ก็เป็นหน้าที่ของอดีเทพฟ้าลุ่งวันพรุ่งนี้นะฮะ
ครับผม
ไปเลยคือ
อืม
เฮ้ย
เออ
ลำยังเฉียวของมึงไปได้เหรอ
เหมวัดราชรถของกษัตริย์เตเมียวสุรศรี เรียนวิชาเสร็จ ก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับแต่ก่อนจะกลับนั้นไปไหนไปทำอะไรชมการแสดงกันต่อนะฮะฉากนี้พบกับน้องเก๋พี่นมพรพรทวีครับน้องแต้ววรภาพรทวีสายฝนพรทวีน้องน้ำตาลพรทวีมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องสัญญารักเมียเชลยชมการแสดงกันต่อครับ
แม่ราชธิดา สุรัตวดี ต้องจากถิ่นที่ ราชทาน มาเรียนวิชา ช้างชัน ดูช้าง คมสัน เหมาะสม ถึงเป็นวิชา ของพวกผู้ชายหญิงนี้ก็ไม่ ชื่นชอบหากชายได้เมียจะซัดให้หมอบไม่ให้ โต้ตอบหลอกต้ม เรียนจนช่ำชองอย่างน่าอิจฉา ผู้ให้ วิชา ยังชม
รถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่งองูหกแปดเจ็ดห้าอ่างทอง กไก่งองูหกแปดเจ็ดห้าอ่างทองขอความกรุณาไปขยับรถด้วยนะฮะในโรงเรียนนะฮะ ไปขยับรถหน่อยครับขอบคุณนะครับ
หม่อมฉันถวายบังคมด้วยเพคะองค์หญิง
ถวายบังคมไหมคะ
ตั้งแต่มาอยู่สำนักดาบเนี่ยทำไมองค์หญิงไม่เปิดเผยความจริงว่าเป็นใครมาจากไหนเพคะ
เจริญสุขเถอะจ้ะ นี่จะเปิดเผยได้ยังไงกัน ฉันน่ะอยากจะลองใจเหมวัตว่าถ้าหากว่าเราเป็นเพียงแค่สามัญชนคนธรรมดา เขาจะยังรักเราอยู่หรือเปล่านะสิ
อ๋อแบบนี้นี่เอง องค์หญิงถึงไม่บอกใครว่าองค์หญิงเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
นี่พวกเธอนะชอบเผลออยู่เรื่อยเลยนะ บอกว่าให้ทำตัวเหมือนเพื่อนกัน จะมายกมือไหว้เราทำไมล่ะ
หม่อมฉันขออภัยเจ้าค่ะ แหมอยู่ในห้องไม่มีใคร อุ๊ยมีคนมาแล้ว
นี่
อุ๊ย นั่น
อ้าว ตายแล้ว นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย พี่ มีใครรู้มั้งไหมว่าเขาทักเขาไม่ให้เอาหมาขึ้นโรงลิเกเนี่ย
หมาพ่อมึงดิงัว มึงดูดีๆ
โอ๊ย เอางัวเหรอ
อีบันไลไส้บอกกูเป็นหมา
อะไรนะอะไรนะ งัว
งัว
เอาเหมาะเลย
ทำไมอ่ะ
จะได้คู่กับช้างไง
แหม นี่นี่คนสวยนะ
โอ้ โอ้ยนี่ใหญ่จริงๆแม่คุณเนอะ
มองยังไงเป็นช้างนี่คนสวย
นี่สวยแล้วเหรอเนี่ย
สวยแล้ว
เออเป็นไงที่รักสบายดีเหรอ
รูปร่างเหมือน อ่า
สบายดีเหรอ
สบายดีจ้ะ
คิดถึงเธอนะเนี่ยจึงรีบมาหาแต่เช้าเชียว
นี่เขาเดินขบวนไปไหนกันมาเนี่ย
ปากหวาน ปากหวานแล้วบอกคิดถึง
แหมทำไมจะไม่คิดถึงแล้วเราได้กันแล้ว
อย่าบอก
ใครเนี่ยพ่อ
ฮะ
ใครเนี่ย
เมียพ่อ
เมียเหรอ
ได้กันแล้ว
เออ
ไปได้กันที่ไหนวะ
ในครัวในครัว
แต่ แต่ครัวที่ไหนเลยอีเวน
ที่ไหน
ศาลาคอยรถ
นั่นศาลาคอยรถเที่ยวที่สองเที่ยวแรกในครัว
ไปได้กันยังไง ตัวเองจ๋าวันนี้พี่ขอโทษนะที่พี่มาหาตัวเองช้าไปหน่อยนึง
ทำไมถึงมาช้าไปไหนมา
พอเดี๋ยวพี่แต่งตัวช้า
อืม
รู้ไหมว่าเนี่ยน่ารักเหลือเกิน
เหรอ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เอ้าทำไมอะจำจิ๋มเล็กไม่ได้เหรอ
คือ ชื่ออะไรนะ
เนี่ย จิ๋มเล็กอะ
จิมเล็กน้องสาวพี่
ไหนลองยืนสิลูก มึงไม่เล็กเลยนะสภาพเนี้ย
เล็ก
จิมเล็กเหรอ
เป็นน้องคนเล็ก
จิมเล็กมีผัวยังจ๊ะ
ไม่มีบ้าเหรอ
ยังไม่มีผัว
จิ๋มยังเด็กอยู่เลย
คือ มืออยู่นี่ จิมยังเด็กอยู่เลยแสดงว่ายังไม่มีผัว
ไม่มี
หากน้องหากน้องหากน้องมีผัวเป็นโจ๊ก จะรู้ถึงความตลกมีผัวเป็นโจ๊กนั่นมันตลกอย่างไร ถ้าน้องถ้าอยากลองดูถ้าอยากลองดูเอา
โอ้โห กรี๊ดตรงพระเอกเต้นนี่แหละเป็นไง
พ่อเขาเป็นอะไรอ่ะ
อาการไม่ดีเลยว่ะ
หรือว่าองค์ลง
เต้นแก้หนาว
ถ้าน้องเขาอยากลองดูถ้าอยากลองดูเอาไหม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  โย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  ถ้าน้องแต่งงานกับพี่รับรองคนดีน้องจะสบาย
ทำไมคะ
ไอ้เรื่องหุงข้าวหาปลาละไว้ใจเถิดหนาละพี่จะหาให้น้องนี้อย่าได้เฉือนละเงินเด้าเงินเดือนละพี่จะส่งให้แต่ขอถามสักหน่อยนวลน้องถามน้องหน่อยนวลน้องว่าน้องมีผัวมาแล้วกี่ราย
อืม โอ้โห
อยากรู้เหรออยากรู้เดี๋ยวบอกให้
อยากรู้
อยากรู้อีก
หากพี
ว่าไง
่ หากพี
ว่าไง
่ หากพี่มีเมียเป็นโจ๊กจะรู้ถึงความตลกมีเมียเป็นโจ๊กแล้วมันดียังไง
อ่ะ มันดียังไง
ถ้าพี่นั้นอยากลองดูนั้นอยากลองดูเอาไหมเอาไหม
เย้
โอ้ยนี่อ้วนพลิ้วเว้ยเฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
เป็นไง
โอ้
สายเลย
ตูดตูดหรือกระบะวะ
ร่อนดีแล้วกัน
แหม
บ้า
อยากรู้อยากรู้ อ่ะ
น้องนี้นะไม่ได้พูดอวดขนาดไอ้ขวดนะน้องก็เคยได้
โอ้โหไม่อวด
เฮ้ย
น้องนี้นะเป็นคนรอบคอบ
ด้วย
เออ
ขนาดไอ้ท็อปกูก็เคยได้
ไอ้ท็อปก็ได้
โอ้โห
เคยได้
โอ้โหสองคนละอ่ะ
ถึงใครเขาจะพูดเหน็บ
เออ
ถึงใครเขาจะพูดเหน็บขนาดพรเทพนะกูก็เคยได้
ว้
ฮะ
ถึงใครจะว่าไม่สน
าว
ถึงใครจะว่าไม่สน
พรเทพ เออ
ขนาดพ่อยนนะกูก็เคยได้
โอ้โห
เฮ้ย
ยังไงยังไง
อืม
พยนก็ได้
ถึงใครเขา
ยังไง
ว้าว
จะเมาบอย
พยนก็
ถึงใครเขาจะเมาบอยขนาดคนวอยนะกูก็เคยได้
โอ้โห
ก็ได้
ผู้ชายกูไม่เคยขาด
โอ้โห
โอ้โห
คนวอย
ผู้ชายกูไม่เคยขัดขนาดปีพาดนะกูก็เคยได้
แน
เอาฟังพี่สักหน่อยคนดีโยกฟังพี่สักหน่อยคนดีผัวเยอะอย่างนี้ไปกันลีเถอะอีควาย
่ อ้าว
โอ้โห โอ้ล้ม
โอ้โห
ล้มช้างด้วย
โอ้โห
ยอดไววอน
อีบัลทำไมพ่อ
ล้มช้างได้วันนี้
อีบัลไลไส้ผัวทั้งโรงเลย
หึงอะสิ
ว่าหนูอะ
ถึงกูไม่ดำเป็นป่องเมนเลยไม่มึงอ่ะ
ก็อยากรู้กูก็บอก
ได้ได้ใครมั่ง
ไปกันเท่าตีเลย บัดพ่อเทพก็ได้แต่พ่อก็ได้พ่อได้เขาด้วยเหรอ
โอ้ยังไงเนี่ยเป็นยังไงกันไม่ได้เขา
ก็กูก็ได้
เออ
พูดจาแล้วมึงช่างสับสนเออ
โย่พูด
พูดจามึงช่างสับสนมึงบอกแต่ยนมึงก็เคยได้
ใช่ เคยได้
พูดจามันสับประดน
เออ
พูดจาแล้วมึงสับประดนถ้ากูอยู่ข้างบนแล้วก็มันไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
พูดจาไม่ใช่สับประดน
โย่
พูดจาไม่ใช่สับประดนถ้ามึงอยู่ข้างบนกูจะรอดไหม
ทำไมไม่รอดล่ะพ่อ
ตายแน่
ช้างทับเขียดก็
ขี้แตก
โอ้โหบันไลไส้ผัวทั้งคณะเลยไปไกลกูเลยนะ
จริงเลยเชียว
เออไปถามของมึงที่มีใครมั่ง
อย่าลืมนะสัญญาสามข้อ
ไม่ลืมหรอกจ้า
ต้องลากลับบ้านนะวันนี้
พี่ก็กลับ
พี่ก็กลับเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกัน
พรุ่งนี้
เมื่อก่อนแยกย้ายพี่ขอย้ำ ว่าจะไม่ ลืมคำสัญญา ที่พูดจากใจ เชื่อวาจา ที่พูดออกมา ยึดมั่น
สัญญา ข้อหนึ่งกินอยู่ที่ไหน
พี่จะไม่นายหน้านี้
จะอยู่พร้อม น้องพี่
รับรองว่าไม่มีแปลผัน
สัญญาข้อสอง ต้องซื่อสัตย์
ใช่เหมมาวัดแกล้งวอน
เดี๋ยวนางก็ล้มเลย มึงจะพาวนทำไมวะนะ
วันนี้อะไรเนี่ย
เอ๊ะมันเป็นบทบาทของพระเอก
เหรอนึกว่าพากันไปเวียนเทียน
วันนี้เขาเล่นลิเกตื่นตัวมากเลยเนี่ย
ตื่นตัวสิกูกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้วอน
อะไรพ่อ
เดี๋ยวขากลับกูจะให้ด่านกรวดเยี่ยวไว้นี่หน่อย
ทำไมหลบหนี แยกห้องนอน
จะรอถึงตอน วันนั้น
และสัญญาข้อสาม
กูนึกว่าจะเตะนางเอก
กระโดดจู่โจม
โอ้กูนึกว่าจะเตะอีเก๋ซะแล้ว
เขาไม่ได้เตะเขาจะจู่โจมนางเอก
เหรอ
เออ
กระโดดจู่โจม
อีนั่นก็อีนั่นก็โง่
สัญญาข้อสามว่าอย่างไร
โดนกรวดเยี่ยวแน่มึง
เกิดเรื่องร้าย ยอม บ
รักจะ โอ้โถเว้ย
ทำไมอ่ะ ก็กระซิบแล้วไม่ฟังเลยพวกเขากระโดดแล้วก็ ใส่ก็มั่งดิ
เราก็สู้
เออนะ
เราไม่จู่โจมเขาเออ
เออ อ้าวเป็นไปแล้ว
ไม่เอานะอย่าไปเชื่อ
ปัญญาอ่อนทั้งคู่
จะไปฟังเขายุ
ต้องเล่นให้เหมือนกัน
มันเป็นเฉพาะเรา
เออ
พวกเขาก็เขาจะได้หัวเราะเรา
เออ
อ๋อเราเล่นไม่เหมือนใครเขาหรอก
สัญญาข้อสามว่าอย่างไร
หากเกิดเรื่องร้าย ยอมรับ
รักจะไม่แยกแตกยับ
ถึง เป็นศพถูกสับ ก็ไม่ยาน
อะไรจะเกิด ความตายจะใกล้
ขอกอดขอตายด้วยกัน
อย่าลืมสัญญานะ
อุ๊ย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 
กินไหนกินด้วยนอนไหนนอนด้วยตายไหนตายด้วย แล้วพี่จะรีบกลับมา
สัญญานะจ๊ะ
จ้า
วันนี้เราต้องจากกันก่อน
โชคดีนะที่รัก
ไป
บ๊ายบาย
เร็วเข้าพี่
เป็นสัญญารักที่ให้กันไว้ก่อนแยกย้ายกลับสู่บ้านของตัวเอง ฐานะของทั้งสองยังถูกปกปิดเหมือนเดิมต่างคนต่างไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน เกิดอะไรขึ้นชมการแสดงกันต่อถ้าฉากนี้พบกับกำไรพรทวีมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง สัญญารักเมียเชลยชมการแสดงกันต่อครับ
ต้องมานั่งกลุ่ม เจ้ากันนิกา เราเดินทางมา มุ่งมัน กระวนกระวายอยู่หลายวัน ยังไม่พบคู่มัน ประมา ตั้งแต่มันหมายกันมา ทั้งหน้าตาเนื้อตัว ยังไม่เคยเห็น ผู้ทูลหัว ฉันเองก็กลัว ปัญหา จะได้หรือไม่ได้ก็สุดจะเดา จะไป เข้าเฝ้า บิดา เข้าเฝ้าเสด็จพ่อจะดีกว่าทวงถามเรื่องการแต่งงานว่าเมื่อไหร่จะได้แต่งสักที
เหมวัดยังไม่เดินทางกลับสู่แผ่นดิน ให้ทหารไปรับแล้วนะ แล้วก็ไปมั่นกันนิกาซึ่งเป็นลูกพระสหาย แต่งการแต่งงานสองอาณาจักรรวมเป็นพื้นปฐพีเดียวกัน แผ่นดินข้าต้องยิ่งใหญ่ ไม่มีใครเทียบวัดรอยเท้าข้าเตเมียวสุรศรีอย่างแน่นอน
ถวายบังคมด้วยเพคะพระเจ้าอา
อ้าวอีหนู นี่ดาวไม่ผิดกันนิกาใช่ไหมลูก
ใช่ไหมคะหม่อมฉันกนิกา
<laughs> ดีใจลูกวันนี้นึกยังไงมานี่ลูกเหรอ
จะนึกยังไงแล้วเพคะก็หัวใจเนี่ยมันเรียกหาดวงตาเนี่ยอยากเห็นอยากทราบ้ว่าเสด็จพี่เหมวัตเนี่ยกลับราชวังหลวงหรือยังถ้ากลับมาเมื่อไหร่ก็แต่งงานกันเลย
อืม ใช่ลูก โอ อ๋อ ยังไม่ได้กลับลูกเอ้ย ถ้ากลับมาปุ๊บนะพ่อก็จะให้ตกให้แต่นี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 ่
อยากมีลูกแล้วแต่ว่าแก่ก็ใกล้แก่แล้วถ้ามีลูกตอนนี้ก็คงจะอะไร
นี่ เออ เหมวัดนะลูกตอนนี้ไปเรียนวิชาอยู่
ก็เรียนวิชาก็เรียนนานแล้วเสด็จพี่เหมวัตเนี่ยอายุเยอะแล้วหม่อมฉันเนี่ยก็อายุเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ก็ยังไม่กลับเลยเอ้าสัญญาด้วยเจ้าเลยอยู่ในเมืองพ่อเลย ถึงปั๊บแต่งปุ๊บเฮ้ย
เสียงดังทำไมดิคนดูเขายังเงียบกริบเลยเนี่ยทำไม
โอ้ อีอีโนอีโน พอว่าพอออกฉากแรกเสียงดังนะ ไม่เท่าไหร่เอ็งออกมาคนเดียวเนี่ยแซดทั้งลานวัดเลยลูก
หม่อมฉันอยากจะรู้ว่าเสด็จพี่เหมวัตเนี่ย เมื่อไรจะกลับเพคะ
ให้ทหารไปตามยังไม่กลับอีหนูอยู่ในเมืองพ่อเลยไม่ต้องกลับเมืองแล้วพอถึงปั๊บแต่งปุ๊บลูก
ขอเดชะพระองค์ท่าน กราบจะถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงล่ะเหรอ
บัดนี้องค์เหมวัตเสด็จกลับมาถึงหน้าพระตำหนักแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เห็นมาวัดมาแล้วลูก
เขาเป็นอะไรหมาหิวขี้เหรอ
กูดีใจ
ไอ้บ้าเขาดีใจเขาดีใจ
อ๋อดีใจ
อันก็
มึงนี่
เขาส่งชุดสีม่วงพระเจ้าค่ะ
ไปรับไปรับเลยลูกไปรับเลย สีม่วงนะลูก
สีม่วง
เออเออไปรับเลยลูก
ใส่สีม่วงมา
ดึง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  โอ๊ยตายแล้ว ตื่นเต้นจังเลยได้เจอเสด็จพี่เหมวัต ไม่กล้าเอาหน้าสู้เอาหลังสู้ไว้ก่อน
นี่ก็เป็นเฮียอะไรเขาเนี่ย
ผมจะรู้ไหมล่ะพ่อ
ขั้นเนื้อขั้นตัวไม่ได้เล่นนานแล้วเรื่องนี้ ตายแล้วโอ๊ยตายนี่แค่ประบาทนะเนี่ย
อีนี่ทำเหมือนอดอยากมานาน
ทำไมกูล่ะ
เขาอดอยากไหมพ่อ พ่ออะไรอ่ะ
ผัวมันเมา
ไปว่าเขา
ผัวเมาไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย
นินทาเพื่อนผัวนั่งอยู่นี่เนี่ย
รู้แล้วพี่ชาพี่ชา
อุ๊ยตาย เสด็จพี่เหมวัต หม่อมฉันหม่อมไม่ต้องมองใครหม่อมฉันกนิกากนิกาเสด็จพี่เหมวัตเสด็จพี่อะ
เป็นอะไรกัน
คุมันคุมัน
อะไรสิ ไปคุมานกัน
ใช่คุมัน
กนิกาคุมานกับ
เหมวัต
จริงไงเนี่ยอ้าวแล้วก็ไม่
โอ้ตีตูดตีตูด อืม โอ้โห ถึงบทถึงบาทเหลือเกินนะแกนี่
เป็น
มีผัวแน่กูวันเนี้ย
เป็นที่ได้ประจำคืนของกู เออ
เสด็จพี่เพคะ
จ๋า
จะช้าอยู่ใหญ่ทับทับในเพคะ
ไม่ ฮะ
ทับใน
ไม่ได้ทับไม้คนเห็น
ทับในเราเป็นเจ้าต้องทับใน
ไปโน่นแล้ว
ทำไมไปไหนอะ
ข้างคอนวอยอธิเทพ
อดิเทพไม่ได้เลยไม่ได้เดี๋ยวไปได้คอรัวอดิเทพเดี๋ยวลูกจะอายนะลูกอยู่อดิเทพ
เหรอ
เออ
เอามีลูกแล้ว
จะเหลืออะไรล่ะ
โอ้โหรุ่นนี้
เออ
ทำไมล่ะพ่อ
เจ๋งเลย
เซ็งเรื่องอะไรอ่ะ
ก็คุมันกูมีลูกแล้ว
อันนั้นมันนอกเรื่อง
เหรอ
นอกเรื่องไปไหมคะทับในทับ
ในเรื่องไม่มี
ไม่
ในทับในทับในเราเป็นเจ้าเนี่ยจะมาทับ
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วพระเจ้าค่ะ
นอกไม่ได้ต้องทับในทับใน
กันนิกาไปรับ
ถอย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 
ไปรับ
เออเอามาเอามาเอาถอยถอยถอยเอา
เสด็จพ่อถอย นั่ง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 เสด็จพี่นั่ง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 
เออไอไออีหนูหลบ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 
หลบหลบหลบ
แน่หลบหลบหลบ ไอ้หนูหลบแจ๋ตัวอีกทีสิจ้าเอ อีหนู ไปรับใครมาเนี่ยลูก ใครเนี่ย
เอาเสด็จพี่เห็นมาวัด
ทำไม
แต่งงานเลย
เออ
ได้เลิกแล้วอาบน้ำเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
รถน้ำสังนี่
รถนะ
อ่ะ
ไม่ใช่เหมวัด
อ่ะ
นี่นี่นี่ใช่ที่ไหนเล่า
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ฮะไอชินวงศ์มหาดเล็กก็มาเหมวัด
เสด็จพ่อนึกออกด้วยไอ้ชินวัง
เออ
มึงไปเลย มึงไปเลย
นั่น
มาทั้งมา
อีนี่นี่
ทีนี้ไล่เลย
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
อ้าวเนี่ยครับจะมานั่นผมแล้ว
อ้าวเหมวัด
เสด็จพ่อถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
กลับมาก็ดีแล้วนะลูกนะพ่อรวบรัดเลยจะดีกว่าอยากอุ้มหลานนี่คือคู่มั่นของเจ้ากันนิกาลูก
ค
อ้าว
ทำมาลงที่พ่อมอบให้
ณิกา
เฮ้ย
มั่นเลยลูกจะได้ตบได้แต่งนะลูกนะ
เสด็จพ่อ
มาเลยไหมคะ
จะได้แต่งลูก
เฮ้ยแล้วตุลบดีทำไงอ่ะ
ไม่รู้
มาถึงราชวัง หัวใจผวา
ดีใจเหรือเพคะ
พบกันนี่กลาง คู่หมาย ต้องมั่นเขาด้วยความ จำใจ อกแท้เป็นไข่ แล้วนอคา ไม่อยากมั่นดอกแต่เราก็ ต้องดัด เพราะไม่อาจที่จะขัด บิดา
จะได้มีลูกมีหลานไวๆมั่นแล้วก็แต่ง
สวมเลยหม่อมฉันรับได้
เสียดายธรรมลงต้นตระกูล
เลย
จะต้องแหวนต้องมั่นอยู่กับ
อ้าว
อ้าว
เธอ
อ้าวอ้าวโอ๊ยอ้าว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 
นั่นนั่น
โอ
อ้าว้
ยเนาะ ร้องก็ดีผัวไม่น่าทิ้ง โอ้แล้ว
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรร้องให้แซดวัดไปหมด
ลองตะกูนึกออกเลย
นึกว่า
เออเออ อะไรนักหนาอะไร
อะไร
เออ
นักหนา
แหวนมันครับ
แหวนไหมครับ
เออมันเจ็บนิ้วก็เลยก็ต้องร้องร้องหน่อย
แล้วจะทำยังไงท่านขุนตกใต้ถวย
ขุนตกกระถวยแปลว่าอะไรพ่อ
เออไปแล้วไม่ต้องกลับ เออแล้วเป็นอะไร
ขุนตกกระถวยพ่อ
ก็ข้าพเจ้าไม่เคยสวมนี่
เจ็บเจ็บ
แสดงว่าแหวนมันคับ
ใช่
เออ
นิ้วก็เลยเจ็บแล้ว
ใช่
เออ
พระองค์ไม่เคยสวมก็กระแทกเอากระแทกเอา
เออ
ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ค่อยๆประเลาะมันก่อนสิ
เราสวมไม่เป็นหรอก
โอ้
มาเดี๋ยวจะเดี๋ยว
เอาเลย
เดี๋ยวจะสาธิตให้
คนไม่เคยกระแทกส่งเลยเออ
เออ
ไม่เคยสวมเลยถ้าหากใครไม่เชื่อนะซื้อแหวนเพชรได้สักวงสิครับ
โอ้โหแหวนเพชรสักวง นั่น
ไอ้วอน
อะไรพ่อ
นี่แหวนหรือลูกมะกรำ
แหวน
แหวนต้นตระกูล
นี่แหวนต้นตระกูล
ใช่
ของใครเนี่ย
ของเสด็จพ่อ
ของเราเอง
เออ กูไม่เชื่อว่าของไอ้ชนนะกูว่ากลัวของมันนี่
ทำไมอ่ะ
แต่แต่
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เล่นก็กูเลยเว้ย
ไม่เล่นไฟเลย
เออเนี่ย
มา
พระองค์ไม่เคยสวม
ไม่เคยสวม
เออ
แล้วก็แหวนมันเล็กเนี่ยมันต้องค่อยๆประเลาะ
เออ ค่อยๆไปรอ
เนี่ยทีแรกเนี่ย
อืม
ค่อยๆแย่เข้าไปก่อน
เฮ้ยค่อยๆสวมสิ
บ้านกูเรียกแย่
อ่ะอ๋อ
ทีแรกแย่เข้าไปก่อน
คนละ
เออ
พอถึงที่ครับแล้วแหวนนิ้วมันก็รู้แล้วว่าของคับเข้ามาแล้วเราดึงออกก่อน
บ้านกันคนละบ้าน
อ่า
อ๋อ
ถึงที่ครับดึงออก
แน่ ดึงออกเลยฮะ
ให้นิ้วมันรู้ตัว
โอ้
ว่าโดนของคับ
เออ
แน่อ๋อ
แล้วก็แย่เข้าไปใหม่
แน่แย่อีกแล้ว
แย่เข้าไปใหม่
อืม
จนจะถึงข้อดึงออก
อ่ะ แน่ดึงอีกแหละ
ให้นิ้วมันรู้ตัว
โอ้
เออ
แล้วแย่เข้าไปใหม่
แย่เข้าไปใหม่
โอ้โห
แย่เข้าไปอีกแย่เข้าไปอีกนิด
อืม
แน่
ถึงข้อ
ถึงข้อ
อืม
เราไม่ต้องเอาออก
แล้วทำไงอ่ะ
แช่ไว้
อ่า
แน่ โอ้
แช่ไว้
แช่ไว้ก่อน
ตอนนี้อย่าแช่เฉยๆเราต้องบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวา
บิดซ้าย
โอ้
เนี่ยอีนี่ทำเหมือนเคย บิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาพอได้จังหวะกระแทกเลยเจาะนี่เห็นไหม
เออเออเออเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อ้าว สวมได้เหรอ
เจ็บไหม
เจ็บแล้วไม่เจ็บเลยไม่ไม่ไม่
นั่นเนี่ยมา ต้องค่อยๆประเลาะมันเนี่ยแล้วองค์หญิงก็รู้ว่าแหวนวงนี้มันครับอยู่ว่างๆก็มันเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกนะแล้วมันจะเกิดอาการเพลินที่หลัง
ฮะ อ๋อ
เออได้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 
อ่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผม
งั้นแต่งงานเลยลูกเมื่อมั่นแล้ว
แต่งเลยแล้วเสด็จพ่อ
เลยเพคะ
ลูก
ขอเดชะทรงพระได้โปรด ขณะนี้กองทัพแห่งม่านมันนาเลประชิดติดพระนครแล้วพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
มันเรยกกองทัพมาอย่างนั้นหรือลูก
กองทัพแห่งม่านมาเล
ใช่ลูก
แค่มันนาเลคำเดียวมึงยังพูดจะไม่รู้เรื่องอยู่เลย
มึงลองพูดดิ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ยามศึกสงครามหม่อมฉันจะต้องออกศึกก่อนพระค่ะมันจะต้องออกทัพก่อนแต่ง
ไม่เพคะต้องแต่งก่อนทัพ
ไม่ได้น้องหญิงมีศึกมีสงครามพี่ต้องไปทัพก่อนแต่ง
แต่งก่อนทัพ
พี่ไปทัพก่อนแต่ง
แต่งก่อนทัพ
ทัพก่อนแต่ง
นี่เอาอย่างนี้เอางี้
ทัพก่อน
แต่งก่อนทัพ
เฮ้ย
เอาอย่างนี้จะมาทับมาแต่งอะไรกันตอนนี้มีศึกมีสงครามเราต้องไปปราบศึกปราบสงครามก่อน
อืม
ชนะค่อยมาทับมาแต่งที่หลังเข้าใจไหม
ศึกครั้งนี้ลูกเป็นนายทัพยกกองทัพไปมีชัยชนะกลับมาขอได้หนึ่งอย่างบิดาให้ทุกอย่างเลยลูกอ่ะสั่งเสียกันซะ
รับใส่เกล้าไปจงเสด็จพ่อ
เสด็จพี่เพคะ
ทำไมจ๊ะ
ฝากลูกด้วยนะ
รีบไปแล้วรีบกลับนะเพคะ
เนี่ยค่ะ
พี่จะรีบไปรีบกลับ
หม่อมฉันจะรอ
ขอบใจมากน้องหญิงจงรอพี่เถอะนะรอพี่อีกหน่อยนะรอให้แห้งไปเลย
โอ้ดูพระองค์ท่านพูด
อย่างนี้ยังไม่แห้งเลยก็ไหววอน ถ้ากลัวแห้งโน่นหลังวัดนั่นมีบ่อ
เออ มีบอก
ไม่
ลงเลยจะได้แฉะทั้งวัน
ไอ้อีบ้า
หลังจากมั่นหมายกันนิกาเสร็จเรียบร้อยสงครามก็เกิด ม่านมันเลยกกองทัพมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองเพื่อชำระแค้นแทนบิดา
เจอแล้วโอ้โห ระวังด้วยนะน้อง
ผลจะออกมาเป็นอย่างไรชมการแสดงกันต่อนะฮะ
ระวังตัวไว้
มาชี้หน้า ว่าตวาดไอ้พวกชาวชาติสารวิน วันนี้กูดิ่ง มาเยือนแผ่นดิน
เอาเอาเอา
แม่ชีพจะสิ้นก็ไม่เสียว
พ่อ
เอ้า
ทางเราทางนี้
ใครเนี่ย
ปะโถ อ้าว
อุ้ย เราอยู่ตรงนี้ปะโถเอ้ย
เออ
ไม่เอากูไม่อยู่แล้ว
ทำไมล่ะ
ทางนี้คนน้อย
มาช่วยกันทีได้เยอะๆ
โอ้แล้วมีแต่แก่ๆจะสู้เขาไหว
ไอ้อยู่รวมกันเล้ย
โอ ไอ้โน่นอ่ะ
โอ้ไอ้ฝั่งนู้นมึงก็เลือกไม่ได้ดูเลย
เออ
คัดหนุ่มๆไปว่าฝั่งนู้นหมด
เออ
เหลืองงอมๆไว้ฝั่งนี้
ไอเวนเดทีบหาว่ากูจะหลุดหวีเลยเหรองอมงอม
กูยกกองทัพ มาท้าประทะ
ไอ้นั่นก็ยืนขาวผ่องเชียว
จะแพ้หรือชนะยังไม่แน่
โอ้ย
พ่อมึงก่อกรรม
ระวังด้วยของเราของเรา
กูตามมาแก้ด้วยใจแน่วแน่แน่นเหนียว หรือกลัวตาย จึงเก็บตัวทำเป็นหดหัว มันเต่า
ดูถูก
โอ้ว่า
ไม่กล้าประลองมาสู้กับเรา หรือว่าหมดแล้วเรา แรงเรียว กูมาร้องท้าด่าดูถูกอยู่ไหนวะประมุขเตเมียว ฆ่ามัน
มาถึงช่วง เป็นห่วงน้องชาย
เฮ้ยตายแล้ว
ไอ้พ่อทหารเราพ่อ